รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการทำคลิปวิเคราะห์ดวงดาวนะสำหรับสายเสี่ยงโชคโดยเฉพาะเลยนะรอบนี้คลิปนี้ขออภัยที่ลงล่าช้านะหลายคนก็ถามกันเข้ามานะว่าเมื่อไหร่จะลงคลิปนะก็ถือว่าดีนะ ทำให้ภาคภูมิใจไปพอสมควรเลยว่ามีคนติดตามมี FC ประจำเฝ้ารอนะ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์ดวงดาวของวันที่1มีนาคม2567นะ โดยที่วันที่1เนี่ยนะครับจะตรงกับวันศุกร์นะ วันศุกร์เนี่ย เลข6ก็ถือว่าเป็นโภคทรัพย์นะและกำลังวันก็คือ21นะกำลังวันของวันศุกร์คือ21นะ ในวันนั้นเนี่ยนะช่วงเวลาที่ออกรางวัลเนี่ยนะครับตนุรักษ์ก็คือตัวตนคือเลข1นะเลข1คือดาวพระอาทิตย์นะตนุเศษก็คือเป็นจิตวิญญาณคือเลข7คือดาวพระเสาร์นะ คุณภาพของดวงดาวนะครับ บ้านหรือที่พักอาศัยบริษัทห้างร้านโรงงานหรืออาคารสำนักงานต่างๆจะเป็นจุดชาร์จพลังงานให้กับผู้อยู่อาศัยหากเลขที่ไม่ดีไม่ถูกโฉลกเปรียบเสมือนประตูเล็กทรัพย์เข้ายากหน้าต่างน้อยอากาศไม่ถ่ายเทอยู่แล้วรู้สึกอึดอัดนอนหลับไม่เต็มอิ่มหมดแรงเหนื่อยอยู่อาศัยไม่มีความสุขส่งผลเสียมีพลังลบทำให้ทะเลาะเบาะแว้งในหมู่คณะหรือบางที่ครอบครัวแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งพ่อแม่พี่น้องเครือญาติมีปัญหากันไม่อบอุ่นไม่กลมเกลียวถ้าเป็นบริษัทหรืออาคารสำนักงานพนักงานก็แตกแยกไม่สามัคคีแบ่งพรรคแบ่งพวกหรือบางบริษัทมีคดีความฟ้องร้องมีปัญหาอุปสรรคมากมายธุรกิจฝืดเคืองออกแบบแก้ไขโฉลกเลขที่บ้านหรือที่พักอาศัยให้ถูกโฉลกตามดวงชะตาพร้อมอักขระยันต์และมนต์คาถาแก้ไขขั้นตอนแบบละเอียดดึงดูดพลังงานบวกเรียกทรัพย์เข้าบ้านส่งเสริมความสำเร็จโชคลาภวาสนาความอบอุ่นความสามัคคีให้สำเร็จสมปรารถนาอย่างรวดเร็วด้วยศาสตร์โฉลกจักรพรรดิกับอาจารย์กฤษณะ เลข1ดาวอาทิตย์เป็นประนะประก็หมายถึงดีบ้างไม่ดีบ้างนะประนะ กำลังดีบ้างไม่ดีบ้าง เลข2ดาวจันทร์ไม่มีตำแหน่งอะไรนะ เลข3ดาวอังคารเป็นมหาอุด คำว่ามหาอุดเนี่ยนั่นหมายถึงว่า OR มากมีกำลังมากส่องสว่างที่สุดอย่างนี้นะอันนี้เลข3นี่ก็ถือว่าโดดเด่น เลข4ไม่มีตำแหน่งอะไรนะครับเลข5เป็นดาวพฤหัสนะเป็นราชาโชคราชาโชคก็หมายถึงน้องๆพระราชาเลยทีเดียวนะน้องๆพระราชาเลยเลข6ไม่มีตำแหน่งอะไรเลข7เป็นเกษตรนะ เลข8ดาวพระราหูก็ไม่มีตำแหน่งนะครับเลข9ก็ไม่มีตำแหน่งเลข0ไม่มีตำแหน่งนะครบถ้วนเรื่องคุณภาพนะ คราวนี้มาดูองศากันบ้างหลายคนจะชอบกันมากเลยเรื่ององศาน่าจะดูเป็นกันแล้วนะเนื่องจากว่าองศาเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญเลยนะในการวิเคราะห์ตัวเลขนะของรายการวิเคราะห์ดวงดาวเลย อ้าวเลข1ดาวอาทิตย์ 16.59 องศานี่คือเรียกว่ากลางองศานะครับกลางองศานะ เลข2ดาวจันทร์ 24.56 เลข3ดาวอังคาร 18.58 นะอันนี้ก็ยังอยู่กลางๆเหมือนกันนะ เลข4ดาวพระพุธ 27.15 อันนี้ก็ริมและใกล้ออกแล้วนะ เลข5ดาวพฤหัสนะครับ 17.31 อันนี้ก็ถือว่ากลางองศาเหมือนกันนะอันนี้น่าสนใจเลยนะที่น่าสนใจนะเลข1เลข5เนี่ยนะเนี่ย ดาวพระศุกร์นะครับเลข6 20.31 นี่ก็น่าสนใจเช่นกันนะ 20.31 ดาวเสาร์เลข7 10.38อันนี้อาจารย์ก็สนใจอีกแล้วนะแหมหลายเลขเหลือเกิน ราหูเลข8นะครับ 22.45 ดาวพระเกตเลข9 27.32 นะ มฤตยูเลข0 4.11 นะการดูเนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูเลขซ้ำกันนะครับดูเลขซ้ำนะแล้วในคลิปนี้ อาจารย์วิเคราะห์เป็นลัคนานะครับฉะนั้นใครที่ไม่รู้ลัคนาตัวเองเนี่ยต้องผูกลัคนาก่อนนะเนื่องจากว่าการดูแบบลัคนาเนี่ยมันจะใช้5เรื่องเลยนะมีวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกออกเป็นลัคนานะถ้าดูแค่ราศีเนี่ยมันจะไม่มีความแม่นยำนะเนื่องจากราศีมันใช้แค่วันที่กับเดือน ตัวอาจารย์เองเกิดวันที่31พฤษภามันคือราศีพฤษภนะแต่เวลาดูดวงเนี่ยอาจารย์ต้องดูที่ลัคนากัน ไม่ใช่ราศีพฤษภเพราะว่าถ้าดูที่ราศีพฤษภเนี่ยมันจะผิดพลาดคาดเคลื่อนเยอะมากเพราะว่าใช้แค่ราศีเนี่ยมันจะแม่นยำสัก 10% นะแต่ถ้าใช้ลัคนาเนี่ยมันจะแม่นยำถึง 90% นะฉะนั้นถ้าใครไม่รู้ลัคนาก็พิมพ์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะไปตอบให้นะ มาดูว่าแต่ละลัคนามีเลขนำทางยังไงและมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ ลัคนาเมษนะ ออกแบบเบอร์มือถือโฉลกจักรพรรดิดึงดูดพลังบวกส่งเสริมโชคลาภวาสนาเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือมีความสำคัญมากเพราะโทรศัพท์มือถือใช้ติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงให้เป็นไปตามประสงค์ตัวเลขเบอร์โทรศัพท์เปรียบเสมือนประตูที่จะส่งผ่านพลังงานจากดวงดาวมาถึงผู้ใช้งานตัวเลขที่ดีเช่นเลขมังกร789เลขหงส์168ไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนการเลือกใช้ตัวเลขจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับกำลังของดวงชะตาในแต่ละคนหรือออกแบบให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการเช่นใครที่งานเยอะอยู่แล้ว ต้องการให้มีโชคลาภก็สามารถออกแบบเบอร์โทรศัพท์ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ หรือต้องการเสน่ห์ดึงดูดให้เกิดการค้าขายดีแบบของไม่พอขาย ออกแบบให้เกิดความรักที่สมหวังสมปรารถนา บางคนต้องการเรื่องสุขภาพครอบครัวที่อบอุ่น ก็สามารถออกแบบได้ เบอร์มือถือโฉลกจักรพรรดิศาสตร์วิชาโบราณอายุหลายพันปี คัดกรองดึงดูดพลังงานบวกของจักรวาลสู่ความสำเร็จในชีวิต ด้วยการผูกดวงวางลัคนาและคัดเลือกตัวเลขที่ให้คุณเฉพาะบุคคล และนำตัวเลขเหล่านั้นมาจัดเรียงในตำแหน่งอย่างพิถีพิถัน ตำแหน่งเปิดประตูทรัพย์ ตำแหน่งบริวารเกื้อกูลอุปถัมภ์ ตำแหน่งหนุนคลังมหาสมบัติ สร้างตัวตนให้หนักแน่นมั่นคง ส่งเสริมดึงดูดความสำเร็จได้อย่างอัศจรรย์ ใครลองมาแล้วหลายศาสตร์ทำมาแล้วหลายที่ยังไม่สำเร็จได้ดังใจ ติดต่อออกแบบเบอร์โทรศัพท์มือถือกับอาจารย์กฤษณะ ด้วยศาสตร์วิชาโฉลกจักรพรรดิแก้ก่อนสำเร็จก่อน ชาวลัคนาเมษเนี่ย 80% นะ 80% เลยนะ โอ้โห สูงมาก เลขนำทางนะ 5 6 7 3 5 1 พฤษภ 70% เลขนำทางนะครับ 6 9 3 0 2 4 นะ มิถุน 75% เลขนำทาง 9 3 4 1 0 8 กรกฎ 75% เลขนำทาง 3 5 2 4 8 9 สิงห์ 75% เลขนำทางคือ 2 3 9 8 1 4 กัน 80% เลขนำทางครับ 3 5 1 2 4 8 ตุล 85% เลขนำทางคือ 2 4 5 3 6 8 พิจิก 90% เลขนำทางคือ 3 5 6 9 8 0 ธนู 80% เลขนำทางคือ 2 5 1 0 8 7 มังกร 75% เลขนำทางคือ 2 4 0 1 5 9 กุม 85% เลขนำทางคือ 2 5 3 6 1 0 มีน 70% เลขนำทางคือ 3 5 6 1 0 4 นะ ตรงเลขนำทางนี้นะ ทุกคนต้องเอาไปดูความซ้ำนะ เอาไปดูความซ้ำนะคำว่าความซ้ำคืออะไรก็เราก็มาติ๊กอะทุกลัคนาเลย 5 6 7 3 5 1แล้วก็ไปติ๊ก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 อย่างละ1ใช่ไหมพอพฤษภ6 9 3 0 2 4ก็ไปติ๊ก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 เขียนเลข0ถึง9ไว้แล้วก็ติ๊กติ๊กดูแล้วสุดท้ายเลขไหนซ้ำเยอะที่สุดนะซ้ำเยอะที่สุดก็จัดลำดับ1 2 3ไปนะคราวนี้ครบถ้วนแล้วนะครับคราวนี้จะ ตัดเลขให้เหลือ6ตัวนะตัดเลขให้นะครับแล้วก็ พอตัดเลขแล้วเราก็ไปดูลัคนาตัวเองดูความซ้ำแล้วก็ไปลอง mix and match กันดูนะแล้วถ้า ไม่รู้จะซื้ออะไรอีกนะเดี๋ยวก็ไปดูรายการต่อไปเลขนำโชคนะมันจะมีตัวเลขวิ่งเอาไว้แล้วเราก็ไปกดหยุดอธิษฐานคาถาหยุดแล้วเอาเลขมาผสมกันก็ได้หยุดได้เลขอะไรแล้วก็มาดูว่ามันตรงกับเลขสรุปไหมก็ไปจับคู่แล้วก็ซื้อกันนะครับอ้าวเลขสรุปนะครับพูดแบบไม่เรียงนะ 851 204 851 204